สวัสดีจ้ะ เอฟ ซี นี่มากินสุกี้เด้อจ้ะ ยายทำสุกี้นะคะวันนี้ มีหม้ออยู่แต่ไม่เอาหม้อลงมานะคะ หม้อสุกี้ก็มีหม้อหมูกระทะก็มี มีทุกหม้อ หม้ออะไรนะหม้อย่างเกาหลีก็มีนะคะ แต่ยังไม่ได้เอาไม่ได้เอาลงมานะคะ จะพา เอฟ ซี กินด้วยบ่นี้ มองเห็นไหมคะ มันเงียนไปเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ มากินน้ำกันจ้ะ ได้เวลาทานแล้วนะคะ โอ้ยห่อนเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพอได้เปิดพัดลมมันก็เลยห่อน เปิดพัดลมมันก็เข่ากล้อง มา ลงมือแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ลงมือแล้วค่ะ มากินมาแซ่บเด้อจ้ามา มากินด้วยกันเด้อ อยู่บันไดก็มากินด้วยจ้า ใครอยู่ตรงไหนก็มากินนะคะ มากินแซ่บกับยายนะคะ ยายสมรพากินอีกแล้วนะคะ นี่ เห็นบ่จ้ะ เห็นถ้วยไหม เห็นถ้วยน้ำจิ้มไหม ถ้วยน้ำจิ้มมีสองอย่าง มีผักสดด้วย ตอนนี้ยายกำลังเริ่มเหือออกแล้วป๊าด โอ้โหพี่น้องสิกินเบิดบ่นี่ มันคือหลายแท้ โอ้ยคือหลายแท้พี่น้อง จะกินหมดไหมเนื้อหมูก็เยอะ ยายใส่เนื้อหมูเยอะไปหรือเปล่า ยายจะกินแบบนี้ ถึงถึงยายไม่เอาหม้อกระทะมา อยากกินแบบนี้พี่น้อง ใครจะว่ายังไงก็ช่าง อืม ชอบใครชอบมันเนาะ โอ้ยหอนดิ อือ สุดยอด โอ้ยเหงื่อออก กินแล้วจึงจะได้เปิดพัดลม เปิดพัดลมตอนนี้ก็ทางใส่ โอ้ยยายรู้แล้ว เปิดทางนู้นมาทางนี้หรอ เหมือนเดิม อืม อร่อย อืม หมูหมักไว้เมื่อวาน นุ่มมาก น้ำจิ้มอร่อยทั้งสองแบบ ห่อน ห่อน ห่อนเจ้าของน้ำห่อนผักน้ำ มือหนึ่งให้ไปเลย อร่อยมาก ทำเองอร่อยเอง นักเลงพอ มาเด้อมาเด้อคุณภาษาอังกฤษมา ขอบคุณนะคะให้หัวใจยายมา คุณอะไรคุณน้อยตานันเหรอ คุณออม คุณออมตานันเหรอ อ่านว่าออมตานันหรืออ่านว่าอะไรยายก็ไม่แน่ใจ อ้อมตานันเหรอ ยายมองไม่ค่อยเห็นนะ แสบ มื้อนี้ผ้าแสบแต่เช้า น้ำซุปยังมีนะ คุณสายใจสวัสดีค่ะ มากินน้ำยายเด้อ ในหม้อยังมีอีก แต่ในหม้อถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้ก็เอากระทะมาวางเลย เอาหม้อ เอาหม้อสุกี้มาวางเลย เพราะยายมีหม้อสุกี้อยู่ เอามาวางเลย โอ้ยใจยายสิขาดแล้ว มันห่อน อืม แซ่บขนาด อืม เสือคือห่อนแต่ว่ามันนี่ เสือเป็นห่อนๆยังไงบุหรือว่ามันห่อนห่อนเฮาบ่ได้เปิดพัดลม อืมเป็นห่อนๆอืมห่อนเด้ อาบน้ำแล้วเด้เองแต่มันห่อนโพด โอ้ยห่อนเด้ สวัสดีทุกคนนะคะ มากินเด้อจ้า ยายใส่เยอะใส่อะไรเนี่ยเยอะเกินไป ใส่อะไรนะ ใส่หมูเยอะ เห็ดหอมหนึ่งหมดเลย วันหลังไปซื้อเห็ดมาทอด กินไม่ให้มันเผ็ด เพราะมันร้อน กินร้อนมันก็เลยเผ็ด สวัสดีทุกคนเด้อ ใครหิวกันมาเลยเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อทำให้หิวด้วย แซ่บ เรากินอยู่บ้านอร่อยกว่ากินในร้าน เราอยากกินแบบไหนเราก็ทำเอา อร่อยคนละแบบสิกินเบิดบ่ละเบิดพี่น้องก็ถ้วยใหญ่เลย ใส่หมูหลายน้ำเนี่ย ไอ้สำคัญหมูเยอะเกิน เส้นใส่ไม่หมดนะเส้นห่อเล็กๆห่อหนึ่ง ยังอยู่ยายใส่เห็ดห่อหนึ่งเลย สวัสดีค่ะคุณเอ็มมาเด้อขอบคุณเด้อให้หัวใจยายมามากินกับยายนะคะ หรือให้กินทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้หอนแห้งๆค่ะอย่าเปิดพัดลมแต่มันดังเขา โทรศัพท์ อืม อร่อยจะบอกค่ะ อืม อย่างอร่อยมาลองลองดู เย็นนี้เดี๋ยวเอากระทะมันมากับหม้อหม้อสุกี้มาวาง ซื้อไว้นานแล้วซื้อไว้เป็นสิบปีแล้วหม้อสุกี้ ไม่ค่อยได้ใช้นานๆครั้ง ยายมีทุกอย่างเลย มีหม้อสุกี้มีหม้อกระทะ หม้อกระทะย่างปิ้งย่าง แล้วก็มีมีหม้อมีเตา สมัยยายทำห้างอมรินทร์สมัยแต่ก่อนก็ฉลาดหรือโง่อันนี้ก็อันนี้มันผ่านไปแล้วเราก็ไม่รู้เนาะ มันเสียบไฟฟ้าก็จริงแต่มันเป็นตะแกรงเหล็ก แล้วมันก็เป็นสแตนคล้ายๆสแตนเลสอะ แล้วมาประกอบประกอบแล้วก็ย่างปิ้งย่างปิ้งในในในเหล็กอะ ซื้อแพงมากเลยไม่รู้คิดอะไรอยู่ ทำงานอยู่ในห้างก็เลยซื้อเท่าไหร่นะตอนนั้นเขาขายสามพันห้าหรอตอนนี้ห้าร้อยก็ไม่เอา เสียดายมากเลย ซื้อมาได้ใช้ยังไม่ถึงสามครั้งเลยมั้งน่ะ กว่าจะใช้ก็ต้องประกอบ ประกอบแล้วมันคล้ายๆเตาปิ้งย่างก็ได้อะไรใส่ถ่านก็ได้แต่ว่าอันนี้มันใช้สำหรับไฟฟ้ามันจะมีหัว ถ้าเราจะใช้เตาถ่านต้องดึงหัวมันออก ถอดถอดเอาหัวไฟฟ้ามันออก น่าจะใช้ได้อะถ้าไปปิ้งเตาถ่าน ซื้อตั้งสามพันห้าสมัยยายทำงานอยู่ในห้างสิบสิบกว่าปีก่อนอ่ะ อืมไปซื้อได้ยังไงไม่รู้เห็นเพื่อนๆเอากลัวเขาเกินหน้ามั้ง ก็เลยเอามั่งเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันเอาหมดทุกคนไง ถ้าเราไม่เอา เราไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอทำไมคนอื่นเขาซื้อหมดทำไมเราไม่ซื้ออะไรประมาณนั้น ซื้อแล้วโอ้ตอนนี้ให้ฟรียายก็ไม่เอา กว่าจะ ใช้แล้วมาประกอบมันล้างง่ายนะเรื่องล้างง่ายแต่มันดีตรงที่ว่าทำขนมเค้กได้ ปิ้งย่างได้ เอ่ออบขนมเค้กก็ได้ก็จริงอยู่แต่เราไม่มีเวลาที่จะเอามาทำตรงนั้น เราก็เหมือนกับว่ามันไม่มีค่าเลยตอนนี้ ยายซื้อมาไว้ตอนนี้เหมือนกับมันไร้ค่า หรือว่า เออ หรือว่ายายจะทำขนมขายดี ทำเค้กขายดีไหม อืมมันอบได้ทีละหลายชิ้นอยู่นะอบบนล่างมันจะได้ประมาณ ถ้าถ้าชิ้นเล็กมันน่าจะได้หกชิ้น เอ้ยสิบสองชิ้นต่อครั้งถ้าชิ้นแบบห้าบาทอะไรตัวเล็กๆอย่างนี้นะ เออ อยู่เฉยๆดีนะเนี่ย ทำขนมเค้กขาย เออเดี๋ยวไม่แน่เอา แป้งขนมเค้กก็มี อืมถ้าถ้าทำได้เนาะก็ฝากน้องสาวไปวาง ทำ กะว่าขายให้ให้ขายหมดทุกวันอ่ะไม่ต้องทำทำห่อเยอะทำห่อละสิบห้าบาท ใส่สามชิ้นอย่างนี้บอก ชิ้นเล็กๆเนาะ ชิ้นเล็กๆประมาณเนี้ย เค้กกล้วยหอมอะไรประมาณนี้นะคะ ทำเค้กกล้วยหอมมั่งเค้กนู่นเค้กนี่มั่งเออเดี๋ยวยายจะมาทำว่างๆเนาะ ที่ยายซื้อก็เพราะว่า มันอบได้ ทำขนมได้ ก็เลยซื้อแต่ที่นี่ซื้อมาแล้วเราไม่มีเวลาทำเราไม่ใช่แม่ค้า ทำกินเองก็เหมือนกับยุ่งยากดูแล้วมันยุ่งยาก เครื่องปิ้งขนมปังก็มี มีทุกอย่าง แต่ก่อนยายชอบกินขนมปังปิ้งไง ยายก็เลยซื้อมา มีทุกอย่างใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะขนมเอเครื่องขนมปังปิ้ง เวลาทำเสร็จยายก็จะทำความสะอาดให้เสร็จแล้วก็เวลามันเครื่องมันเย็น ก็จะเอาถุงพลาสติกสวมไว้ไม่ให้ขี้ฝุ่นมันเข้าไปข้างใน เก็บไว้นาน ใช้ไว้นานๆเว้าแล้วก็ฮ้อน เดี๋ยวยายสิลงไหลเปิดพัดลมทางเจ้าของก่อนเด้อพี่น้องยายฮ้อน มีทุกอย่างซื้อไว้ทุกอย่างแต่ไม่เคยทำอะไรเลย แม่นทำไม่กี่ครั้งเลยปิ้งย่างไม่กี่ครั้งเอง ตอนนั้นปิ้งย่างโอ้อร่อยนะเครื่องที่ยายบอกที่ว่าซื้อมาสามพันห้านะที่ว่าทำขนมได้นะ ตอนนั้นปีใหม่ว่าหลานชายไปปิ้งย่างกุ้งเอาปิ้งย่างหมูเนื้ออะไรก็ได้ เออ ไม่ เพิ่งคิดได้ว่าตัวเองมี ต้องมาประกอบมันเป็นสแตนเลส ตู้สี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้แต่ว่ามันยาวประมาณนี้แหละ แต่ล้างง่ายเหล็กเขาอะมี มีสองชั้น สมมติว่า ชั้นหนึ่งเราปิ้งย่างมันก็จะมีถาดรองอีกชั้นหนึ่งเราอบขนมก็ได้ มันมีถาดรองของมันไม่มีส่วนแบบว่าหกมาใส่กัน กินแล้วก็แซ่บกินแล้วก็อิ่มพี่น้องเอ้ย อืม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสิบสามนาทีสิบสี่นาทีเหรอ เป็นหนังยาวเลย โอ้ย